สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดไปไหนเนี่ยเดี๋ยว Sandto จะมา วัดค่านะครับผม การถีบของคลัตช์ปั๊มคลัตช์ล่างครับผมว่า ถีบระยะ เท่าไหร่นะครับผม เราจับชน เลยนะครับผม จับชนตรงนี้ อ้อมถีบ ตอนนี้นับจากปลายสุดก็ได้ครับผมนับจากปลายสุดนี่เป็น 7.4 เซนนะครับผมเริ่มนับ ที่ 7.4 เซน แช่ไว้ดิ 7.4 มาอยู่ที่ 8.4 นะครับผม ก็ระยะถีบอยู่ที่ 1 เซนอ้าวไป เหยียบ แช่ไว้ดิ อยู่ที่ 8.4 นะครับผม ระยะนี้ โอเค ก็ เราจะ วัดค่าไว้ครับผม ว่า ค่าถีบนี้จะอยู่เท่าไหร่ครับผม จะได้คำนวณ รถ ที่เสีย อย่างเช่นคันนี้ เราดูว่ามันถีบแต่ว่าไม่รู้ระยะถีบเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้เรา จะได้มีค่านะครับผมเพื่อไว้เปรียบเทียบนะครับผม โอเค เราจะมาวัดนะครับผม เราจะมาวัดนะครับผมเมื่อเช้าเราวัดไปได้ ประมาณเกือบ1 เซน ทีนี้ เอาระยะ เหยียบคลัตช์เราอยู่ที่ 8.5 8.6 เอาทำไมระยะเหยียบคลัตช์มันเพิ่มขึ้นวะ เอ้ยมันเพิ่มขึ้นครับ อ้าวเหยียบ ไปที่ แช่ไว้ดิ ไปที่ 9.67 9.7 เอาไป เริ่มต้นอยู่ที่
อะไรอยู่แม่
7.4 เอาเหยียบ 8.7 ครับผม โอเคพอ
จบไหมคันนู้นพี่